ทดสอบมีดเหล็กแหนบตีร้อนนะครับ ทรงอีโต้นะครับ หรือบางที่ก็จะเรียกว่าทรงแก้วหน้าม้านะครับทำจากเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนครับผมชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เริ่มการทดสอบกันเลยนะครับ ตัวนี้ใบยาว สิบสาม นิ้วนะครับ สันหนา หก มิลนะครับ ด้ามยาว หก นิ้วนะครับ ตัวด้ามเป็นไม้มะค่านะครับ เล่มนี้ เป็นเหล็กแหนบนะครับ เปิดคมพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ วันนี้มีลงขายตามคลิปเลยก็คือเล่มนี้นะครับ ที่จะส่งนะครับ ไม่มีรอยบินแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมส่งพร้อมเก็บปลายทางนะครับ สนใจสอบถามได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 หก หก แปด ครับ